พาไปห้องน้ำหน่อยดิ
อะ
เดี๋ยวไปห้องน้ำแป๊บนึง
ได้เห็นหมดไหมได้เห็นทุกขั้นตอนในห้องน้ำเลยไหม
เห็นหมดเลย ตั้งแต่ ขั้นตอนในการแกะ แกะแมส
อ๋อไม่ได้เธออย่าเอาแค่
นี่ไง
เอออ่ะ
แกะ ออกขั้นตอนในการแกะ ติดทะลึ่งนะเนี่ยเรา
อ่ะถอดเสื้อ
ไม่ออก
ทางบ้านหนูก็ เจออะไรหลาย ๆ อย่างค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แฟนคุณพ่อเองก็ เพิ่งเสียพี่สาวไป คุณแม่ ของแฟนคุณพ่อก็กำลังจะจากเราไป ภายในปีนี้ เรียกว่าที่บ้านหนู หันไปทางไหน ก็มีแต่ปัญหา โดยที่ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะหันหน้า ไปคุยกับใครได้เหมือนเมื่อก่อนที่เคยมีคนคุยด้วย เคยมีคนปรับทุกข์ด้วย
เพียงเสี้ยวนาทีที่หลงละเมอถูกเธอเผาพลานไปกับไฟ แต่ยังน้อยก็รู้ถึงความอบอุ่นก่อนใจของพี่จะสลายแมงเม่าเดียวดายก่อนตายก็ยังได้ลอง
เธออยู่ที่ไหน คิดถึงเธอฉากนี้ไม่มีสิทธิ์เจอ จบแล้วก็เข้าใจ แต่จะให้ทำยังไง เมื่อใน หัวใจ มีแต่เธอ
อยากจะไป ให้สูงกว่าดาวอยากส่องแสงพราว ให้มันสวยงามสมใจ เมื่อวันหนึ่งเปลือกสวยหลุดไป ก็เป็นเพียงเม็ดทราย ที่ไม่เหลือคุณค่าใด ไม่มีใครเลย
ลูกถึงกับร้อง ปาร์ตี้ฟันขาวจังเลยอ่ะ
อยากจะไป ให้สูงกว่าดาวอยากส่อง แสงพราว ให้มันสวยงามสมใจ เมื่อวันหนึ่งเปลือกสวยหล่นไป ใจก็เป็นแค่ทราย ที่ไม่เหลือคุณค่าใจ ไม่มีใครเลย ไม่มีใครเลย